สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้เราอยู่กันที่สวนหินภูมิศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏพระนครนะคะ สวนหินนี้นะคะ ตั้งอยู่บริเวณคณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ หน้าบริเวณตึก 5 ค่ะ ค่ะ ก่อนออกจากบ้านนะคะ เด็กๆ เราควรสวมหน้ากากอนามัย และพกเจลแอลกอฮอล์ไปในทุกที่นะคะ ในสถานการณ์โควิด -19 แบบนี้ เพื่อ save ทั้งตัวเราเองและบุคคลรอบข้างค่ะ
ครูส้มคะ หินเกิดจากอะไรคะ
เป็นคำถามที่ดีมากๆเลยนะคะครูฝน งั้นเราไปถามผู้เชี่ยวชาญด้านหินกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะพี่ตุ๊กติ๊ก
สวัสดีค่ะ
ค่ะ พี่ตุ๊กติ๊กคะ หินเกิดจากอะไรคะ
ทุกคนสงสัยกันใช่ไหมคะว่าหินมันเกิดจากอะไร เดี๋ยวพี่ติ๊กนะคะ จะเล่าให้ฟังไปดูกันเลยค่ะ
ต้นกำเนิดของหินนั้นมาจากหินหนืดหรือแมกมา เมื่อแมกมาดันตัวเองออกมาสู่ผิวโลกชั้นนอก เราเรียกว่าลาวา เมื่อลาวาเย็นตัวลงจึงกลายเป็นหินอัคนีนั่นเองครับ หินอัคนีที่เราคุ้นหูกันก็คงจะเป็นหินแกรนิต หินบะซอลต์ และหินแกมโบ ในขณะที่หินอัคนีเกิดขึ้นมา เวลาผ่านไปบางส่วนก็เกิดการผุพังทลาย และพากันทับถมไปในที่ต่ำกว่า จึงกลายเป็นหินชั้นหรือหินตะกอน หินตะกอนแบ่งได้เป็น2ชนิดดังนี้ ชนิดแรก หินชั้นเนื้อผสม เป็นหินตะกอนพวกกรวดทราย เช่น หินทราย หินดินดาน หินกรวดมน ชนิดที่2 หินชั้นเนื้อผสาน เกิดจากการตกผลึกทางเคมี เช่น หินปูน หินเชิร์ต และหินเกลือครับ หลังจากนั้นเมื่อหินตะกอนหรือหินอัคนีโดนพลังงานความร้อน และความกดดันจากใต้ผิวโลก จึงกลายเป็นหินแปรนั่นเองครับ ยกตัวอย่างเช่น หินแกรนิต เปลี่ยนเป็นหินไนท์ หินดินดาน เปลี่ยนเป็นหินฉนวน หินปูน เปลี่ยนเป็นหินอ่อนนั่นเองครับ
ก็จบไปแล้วนะคะ เด็กๆรู้แล้วใช่ไหมคะว่าหินเกิดจากอะไร
ค่ะ ก่อนอื่นนะคะ เราต้องขอบคุณวิทยากรพี่ตุ๊กติ๊กมากนะคะ ที่มาให้ความรู้เรื่องเกี่ยวกับหินของเราค่ะ ขอบคุณค่ะ ฝน หินบาซอนี้อยู่ในหินชนิดไหนกันนะ
สวัสดีค่ะคุณครู
สวัสดีค่ะ
คุณครูอยากทราบไหมคะว่าหินบะซอลต์นี้เป็นหินประเภทไหนคะ
อยากทราบค่ะ
หินบะซอลต์นะคะ เป็นหินประเภทหินอัคนีผุที่เป็นหินหนืดเกิดจากลาวาบนพื้นผิวโลก ที่เย็นตัวลงอย่างรวดเร็ว แล้วลักษณะของเนื้อหินบะซอลต์นี้จะละเอียดมากเลยค่ะ คุณครูลองจับดูนะคะ
ละเอียดจริงๆด้วยค่ะ
ค่ะ ค่ะ ที่หินบะซอลต์มันมีเนื้อละเอียดนะคะ เกิดจากการที่ ลาวามันเย็นตัวลงบนพื้นผิวโลกอย่างรวดเร็วนั่นเองค่ะ
ค่ะ
ค่ะ คุณครูอยากทราบอีกไหมคะว่าหินอีกสองประเภทนั้นมีลักษณะอย่างไรค่ะ
อยากทราบค่ะ
ค่ะ เดี๋ยวพี่กิ๊กจะพาไปรู้จักกับพี่นาดาที่เชี่ยวชาญเรื่องหินประเภทที่สองกันนะคะ
ค่ะไปกันเลยค่ะ
ไปกันเลยค่ะ
เอ๊ะ หินชนิดนี้ใช่หินประเภทที่สองหรือเปล่านะคะ
ค่ะหินดินดานเป็นหินประเภทที่2คือหินชั้นหรือหินตะกอนเกิดจากการทับถมของเศษหินดินกรวดและก็แร่ค่ะ หินประเภทที่2นะคะหินชั้นหรือหินตะกอนนะคะเกิดจากการทับถมของเศษหินแร่ดินและกรวดนะคะหินชั้นและหินตะกอนนะคะสามารถแบ่งออกได้เป็น2ประเภทนะคะประเภทที่1นะคะหินเนื้อประสานนะคะ เป็นหินที่มีเนื้อมีความละเอียดมากไม่สามารถจำแนกองค์ประกอบได้นะคะ ยกตัวอย่างเช่นหินปูนหรือถ่านหินนะคะหินประเภทที่2นะคะหินเนื้อผสมนะคะเป็นหินที่มีเนื้อหินมีความละเอียดไม่มากสามารถแยกองค์ประกอบได้ยกตัวอย่างเช่นหินดินดานหรือหินกรวดมนค่ะ
หินชนิดนี้เป็นหินที่พบซากดึกดำบรรพ์ใช่ไหมคะ
ใช่แล้วค่ะ
อ๋อ เป็นหินที่น่าสนใจมากเลยนะคะ ต้องขอบคุณพี่นาดานะคะ ที่ให้ความรู้เรื่องหินชั้นกับหินตะกอนค่ะ
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ หินชนิดสุดท้ายที่เหลืออยู่ตรงไหนกันนะ
หินชนิดสุดท้ายอยู่ทางนี้ค่ะ สุดท้ายก็คือหินแปร เกิดจากหินอัคนีและหินตะกอนทำปฏิกิริยาทางเคมี ความร้อนความดันทำให้เกิดเป็นหินแปรขึ้นมาค่ะ ตัวอย่างหินนะคะก็คือหินอ่อน สีเทา
อ๋อค่ะ แล้วหินลักษณะของหินชนิดนี้มีลักษณะอย่างไรคะ
มีลักษณะละเอียดแล้วก็มีสีมันเงาค่ะ ที่3นะคะก็คือหินแปรเกิดจากความร้อนความดันและปฏิกิริยาทางเคมีทำให้โครงสร้างของหินเปลี่ยนไปค่ะ การเปลี่ยนแปลงของหินแปรนะคะ แบ่งออกเป็น2ชนิด ก็คือแบบ Regional Metamorphism นะคะ เกิดจากความร้อน และความดันมากนะคะ ความดันที่มากนะคะทำให้เกิดเป็นหินชนวนแล้วก็หินไนท์
ขอบคุณมากนะคะพี่เส้นนุ่มที่มาให้ความรู้เกี่ยวกับหินชนิดที่3กับเราค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะกับสวนหินภูมิศาสตร์มหาวิทยาลัยราชภัฏพระนครของเราหากเพื่อนๆพี่ๆน้องๆคนไหนสนใจที่อยากเข้าชมสวนหินนะคะ สามารถเข้าชมได้ที่มหาวิทยาลัยราชภัฏพระนครนะคะ ที่ตั้งอยู่บริเวณคณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ค่ะ บริเวณตึก5ของเราค่ะค่ะวันนี้เราขอลากันไปก่อนนะคะ